ครับนี่เป็น เลขเคลียร์ล่าง สูตร สูตรที่สี่นะ จากที่เคยโพสต์ให้ทั้งหมด สี่สูตร วันนี้เอาสูตรที่สี่ก่อนครับ เข้าสูตรที่สี่กับสูตรที่สองนะที่เดินดีอยู่ เมื่อที่แล้วสูตรที่สามก็ ก็ไม่มานะ สูตรที่หนึ่งมาแล้วครับเดินแล้ว วันนี้ดูสูตรที่สี่ก่อนครับตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตามไปด้วย อาจารย์ก็พยายามเร่งให้ได้เยอะที่สุดแต่ข้อมูลบางอย่างต้อง ต้องวิเคราะห์พิจารณาก่อนที่จะโพสต์นะ งวดที่หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดออกสี่หก มาสี่ งวดที่สอง เจ็ดแปดศูนย์ออกสองแปด มาแปด งวดที่สาม เก้าศูนย์สองออกเก้าสี่ มาเก้า งวดที่สี่ หกเจ็ดเก้าออกสามเจ็ด มาเจ็ด งวดที่ห้า หกเจ็ดเก้าออกห้าเก้า มาเก้า งวดที่หก เก้าศูนย์สองออกศูนย์ศูนย์จบกันเลย ศูนย์ศูนย์ งวดที่เจ็ด หนึ่งสองสี่ ออกสามสอง งวดที่แปด แปดเก้าหนึ่ง ออกสามแปด งวดที่เก้า สามสี่หก ออกหกหนึ่ง งวดที่สิบ สองสามห้าออกสองหนึ่ง มาสอง งวดที่สิบเอ็ด แปดเก้าหนึ่งออกห้าหนึ่ง มาหนึ่ง งวดที่สิบสอง ศูนย์หนึ่งสาม ออกสองสามมาสามครับ สิบสาม แปดเก้าหนึ่ง ออกห้าหนึ่ง มาหนึ่ง สิบสี่ ห้าหกแปด ออกห้าศูนย์ มาห้า งวดที่สิบห้า สามสี่หก ออกห้าสี่ งวดที่สิบหก สามสี่หก ออกสามสอง มาสามนะครับ สิบเจ็ด สองสามห้า ออกสามหก มาสาม งวดที่สิบแปด เจ็ดแปดศูนย์ ออกแปดห้านะ ช่วงนี้เลขก็กำลังเข้าดีนะ แต่ก็ต้องระวังกันนะครับ บางสูตรมันอาจจะหลุดได้นะ ก็ดูกันไป งวดที่สิบเก้า ห้าหกแปด ออกศูนย์หก ดูกันไป พิจารณากันไปครับ เตือนกันไป บางครั้งเตือนก็ ก็ผิดพลาดเหมือนกันนะ บางครั้ง บางครั้งก็เตือนแล้วก็ถูกต้อง ก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบ ใช้วิจารณญาณของตัวเอง ด้วยบางครั้งนะ เขาเรียกว่าเซนส์บางครั้งมีเซนส์ บางครั้งเซนส์ของคุณเนี่ยก็โดนกินเรียบเหมือนกันนะครับ คุณ คุณไปหลายเซนส์เหลือเกิน คุณยึดไอ้แน่วแน่สักคนหนึ่ง ว่าคนไหน ที่มีสูตรมี อะไรที่พอจะ ปักหลักเชื่อมั่นได้ แล้วก็ลุยต่อไปครับ เดี๋ยวก็ได้ครบกันทุกสูตรเมื่อไหร่ ตอนนั้นก็เฮเลย เฮโลสารพา งวดที่ยี่สิบ เจ็ดแปดศูนย์ ออกแปดเจ็ด ยี่สิบเอ็ด หนึ่งสองสี่ ออกสองศูนย์ มาสอง ยี่สิบสอง เก้าศูนย์สอง ออกศูนย์หก มาศูนย์ ยี่สิบสาม แปดเก้าหนึ่ง ออกเก้าหนึ่ง มาเก้าหนึ่ง ยี่สิบสี่ หนึ่งสองสี่ ออกสองหก มาสอง ยี่สิบห้า เก้าศูนย์สอง ออกห้าศูนย์ มาศูนย์ อ่าสูตรต่อมานี่ก็ ผิดนะไปขึ้นบน สี่ห้าเจ็ด ออกหกสาม ไปขึ้นบนนะครับถือว่าผิดนะ เราไม่มั่ว ยี่สิบเจ็ด สามสี่หก ออกสาม หนึ่ง มาสามนะ เดินต่อครับเดินต่อ ยี่สิบแปด เจ็ดแปดศูนย์ออกห้าแปด มาแปด ยี่สิบเก้า เจ็ดแปดศูนย์ออกเจ็ดเจ็ด มาเจ็ด เห็นไหมครับบางสูตรนี่สะดุดหกล้ม บางทีมัน เริ่ม เริ่มกินยา กระตุ้น มาไม่ทันทีนี้ ยี่สิบเก้า เจ็ดแปดศูนย์ ออกเจ็ดเจ็ด งวดที่สามสิบ สามสี่หก ออกหกหนึ่ง มาหก งวดที่สามสิบเอ็ด คืองวดวันที่ หนึ่งพยหกเจ็ด สองสามห้า จะมาหรือไม่ครับ นี่คือสูตรที่สี่ที่หลุดไปงวดหนึ่ง ยังมีสูตร ที่สองนะ ที่ยังไม่เคยหลุดเลย เรามาดูกันว่า เป็นตัวไหนครับ ตอนนี้ มีตัวไหนบ้าง หลักไหนบ้างที่ยังไม่ได้ลงนะ หรือว่าลงครบแล้วนะ ท้วงมาได้ครับใต้คลิป ว่าคุณ ยังหาอะไรไม่เจอ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวอาจารย์มาอ่านเจอก็จะลงให้ครับ ไม่งั้นลืมนะเพราะว่า อาจารย์ลงอยู่หลายที่มึนไปหมดเลย ที่ไหนมีแอปที่นั่นมีอาจารย์ สองสามห้าครับ สูตรนี้เดินมา ผิดแค่งวดเดียวเนี่ยคืองวดนี้ ไปขึ้นบนนะ งวดที่สามสิบเอ็ดสองสามห้า สูตรนี้ล่างงวดวันที่หนึ่งพย หกแปดนะครับ โอเคครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ